บทที่ สี่ร้อยหกสิบเก้า ช็อกตาตั้งวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเมื่อสัปดาห์ก่อนบอสลีกับสหายตัดสินใจเรื่องโปรเจกต์รอบๆโฮสเทลเขย่าขวัญเรียบร้อยแล้วสัปดาห์ถัดๆมาพวกเขาก็เริ่มสำรวจพื้นที่และจัดการงานก่อสร้างแน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้สร้างโรงแรมและร้านอาหารขึ้นมาใหม่จากศูนย์แต่ใช้วิธีปรับปรุงโรงงานในโซนอุตสาหกรรมที่มีอยู่แล้วแทนถ้าพวกเขาเร่งมือและทำงานล่วงเวลากันสักหน่อยก็น่าจะสร้างโปรเจกต์เหล่านั้นเสร็จทันโปรเจกต์โฮสเทลเขย่าขวัญพอดีหรือไม่ก็ช้ากว่ากันไม่มากนักขอแค่เงินถึงเหล่าคนงานก็พร้อมเร่งมือให้ได้เผยฉียนรู้สึกว้าวุ่นใจอยู่บ้างที่โปรเจกต์รอบข้างคืบหน้าอย่างรวดเร็วแต่ก็ยังทำหน้านิ่งได้อยู่เฮ้อในเมื่อห้ามไม่ได้ก็คงต้องปล่อยเลยตามเลยและณวันนี้เป็นวันจันทร์เดิมทีเผยฉียนตั้งใจจะตรงไปที่เฟยหวงสตูดิโอเพื่อเปิดเผยแผนการช็อกบำบัดเป็นวงรอบให้พวกเขาฟังแต่ห่าวหยุนจากแผนกบุคลากรแจ้งเขาว่ามีเรื่องบางอย่างต้องรายงานดังนั้นพอกินมื้อเที่ยงเสร็จเผยฉียนจึงแวะเข้าไปที่สำนักงานใหญ่ก่อนเป็นอันดับแรกเผยฉียนประหลาดใจเล็กน้อยเพราะฝ่าย เอช อาร์ ไม่น่าจะงานยุ่งช่วงนี้ห่าวหยุนไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้ทำแล้วหรือไงถึงได้มาสร้างปัญหาให้เขาแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็คงเป็นสัญญาณที่ไม่ดีเอามากๆเห็นทีเขาคงต้องพิจารณาเปลี่ยนหัวหน้าฝ่าย เอช อาร์ คนใหม่เสียแล้วห่าวหยุนเคาะประตูห้องทำงานของเผยชียนก่อนเข้ามาบอสเผยคันหลักๆแล้วดิฉันจะมารายงานเรื่องการปรับฐานเงินเดือนของพนักงานแต่ละกิจการค่ะได้ยินดังนี้เผยชียนยิ่งงงหนักกว่าเก่าปรับฐานเงินเดือนเหรอหมายความว่ายังไงกันแน่เถิงแต่ยังดูแลพวกเขาดีไม่พอหรือยังไงยังมีเพดานเงินเดือนให้ปรับได้อีกเหรอฟังแล้วเผยชียนก็สนใจขึ้นมาทันทีห่าวหยุนพูดต่อคืออย่างนี้ค่ะบอสหลายกิจการกำลังพยายามวางรากฐานของตัวเองใหม่เลยเริ่มจากการตรวจสอบการทำงานภายในกิจการก่อนระหว่างนี้พวกเขาเลยพบว่าพนักงานหลายคนเผชิญปัญหาเงินเดือนเหลื่อมล้ำค่ะฝ่าย เอช อาร์ เองตรวจสอบแล้วก็พบว่าปัญหานี้เกิดขึ้นกับพนักงานหลายกิจการเราเลยใช้เวลาทั้งบ่ายวันศุกร์ที่แล้วและเช้าวันนี้ทำแผนการที่อยากเสนอให้บสอนุมัติค่ะเผยชียนเข้าใจขึ้นมาเล็กน้อยแต่ก็ยังสับสนอยู่บ้างเขารู้ว่าปัญหาเงินเดือนเหลื่อมล้ำคืออะไร มันหมายถึงการที่พนักงานใหม่ได้เงินเดือนมากกว่าพนักงานเก่าพนักงานระดับสูงได้เงินเดือนมากกว่าฝ่ายบริหารและลูกน้องในทีมได้เงินเดือนมากกว่าหัวหน้างานสถานการณ์เช่นนี้พบเจอได้ในหลายๆบริษัทยกตัวอย่างเช่นพนักงานเก่าอาจเข้าบริษัทมาในช่วงที่ราคาแรงงานตลาดอยู่ที่ สามพัน หยวนต่อเดือนผ่านไปสองปีเงินเดือนที่ได้ก็เพิ่มขึ้นแต่ไม่มากนักในขณะที่สองปีนั้นราคาแรงงานตลาดกระโดดขึ้นไปถึง สี่พันห้าร้อย หยวนต่อเดือนเด็กจบใหม่ไร้ประสบการณ์จึงถูกจ้างด้วยเงินเดือนที่สูงกว่าพนักงานที่มีประสบการณ์ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำขึ้นมาปัญหาเงินเดือนเหลื่อมล้ำนั้นพบเห็นได้ทั่วไปเพราะบริษัทส่วนใหญ่ไม่ได้ปรับฐานเงินเดือนของพนักงานให้เป็นไปตามราคาแรงงานตลาดที่เพิ่มขึ้นทุกปีเพราะพวกเขาไม่อยากมีต้นทุนเพิ่มนั่นจึงเป็นสาเหตุให้บริษัทส่วนใหญ่ห้ามพนักงานพูดคุยเรื่องเงินเดือนเพราะถ้าทำอย่างนั้นปัญหาเงินเดือนเหลื่อมล้ำก็จะถูกเปิดเผยพนักงานหลายคนอาจไม่พอใจและขอลาออกได้ถ้าหัวหน้างานรู้ความจริงว่าตัวเองทำงานหนักกว่าลูกน้องในทีมแต่กลับได้เงินเดือนน้อยกว่าก็ย่อมไม่พอใจเป็นธรรมดาในฐานะบริษัทที่ก่อตั้งมานานกว่าหนึ่งปีเถิงตาเองก็ลงทุนไปเยอะกับการสร้างแรงจูงใจให้คนมาสมัครงานถึงจะเพิ่มเงินเดือนให้พนักงานบ่อยๆแต่สุดท้าย หน้าที่ประสบการณ์และความสามารถของพนักงานแต่ละคนก็แตกต่างกันอยู่ดีทำให้ปัญหาเงินเดือนเหลื่อมล้ำยังคงมีอยู่แน่นอนว่าปัญหาเงินเดือนเหลื่อมล้ำในเถิงตาไม่ได้หนักหนาเท่าบริษัทอื่นเพราะมีการเพิ่มเงินเดือนและสวัสดิการสำคัญของบริษัทอยู่บ่อยๆถึงอย่างนั้นห่าวหยุนก็เล็งเห็นความสำคัญในการวางรากฐานที่มั่นคงซึ่งอิงมาจากจิตวิญญาณของรากฐานปัญหาเงินเดือนเหลื่อมล้ำนั้นเป็นภัยแฝงถึงบริษัทส่วนใหญ่จะไม่ใส่ใจสักเท่าไหร่และต่อให้เถิงตามองข้ามมันไปก็คงไม่เป็นปัญหาอะไรอยู่ดีแต่ห่าวหยุนก็ยังเลือกรายงานเรื่องนี้กับบอสเผยและให้เขาตัดสินใจเผยชียุนรับเอกสารมาจากห่าวหยุนแต่ตัวเลขยาวเป็นพืชก็ได้แต่ทำให้เขาตาลายเขาทำทีเป็นอ่านเอกสารนั้นแล้วพูดขึ้นคุณจะบอกว่ามีพนักงานใหม่บางคนได้เงินเดือนเยอะกว่าพนักงานเก่าใช่ไหม ห่าวหยุนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบใช่ค่ะแต่สถานการณ์จริงซับซ้อนกว่านั้นนิดหน่อยพูดง่ายๆคือพนักงานเก่าที่ว่าเข้ามาก่อนพนักงานใหม่แค่หกเดือนพวกเขามีความสามารถและประสบการณ์มากกว่าแต่กลับได้เงินเดือนต่างกันแค่สองร้อยหยวนสุดท้ายก็กลายเป็นปัญหาเงินเดือนเหลื่อมล้ำอยู่ดีค่ะในตาของเผยชียนลุกวาวทันใด เยี่ยมไปเลยเขากังวลว่าจะเพิ่มเงินเดือนพนักงานไม่ได้อีกมาตั้งนานแล้ว จัดการง่ายนิดเดียวก็จ่ายเงินคนพวกนั้นเพิ่มสิ ตรวจสอบมาตรฐานเงินเดือนสูงสุดที่ใช้จ้างพนักงานใหม่เป็นช่วงๆจากนั้นก็จ่ายส่วนต่างเพิ่มให้พนักงานเก่า ห่าวหยุนชะงักไปเออบอสเผยค่ะวิธีนั้นดีที่สุดเลยค่ะแล้วคงง่ายด้วยถ้าเรามีพนักงานไม่กี่คนแต่ดิฉันต้องขอเตือนบอสก่อนว่าถ้าพนักงานของเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเงินเดือนที่เราต้องโปะเพิ่มก็จะมากขึ้นตามไปด้วยมันอาจมากเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ก็ได้นะคะถ้าเป็นบริษัทอื่นพวกเขาคงประหยัดเงินส่วนนี้ไว้อุตสาหกรรมไหนๆก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้นค่าเงินที่เราต้องโปะเพิ่มจะมากขึ้นตามไปด้วยงั้นเหรอเยี่ยมไปเลยนะสิ เผยชียนดีใจเหมือนเจอเงินตกอยู่บนพื้นเขาเอ่ยอย่างเด็ดขาดเอาตามนั้นแหละ ขึ้นเงินเดือนทุกคนพร้อมกันให้หอมอดอผมไม่สนหรอกว่าเรามีพนักงานเก่ากี่คนหรือต้องจ่ายอีกเท่าไหร่เอาเป็นว่าขึ้นเงินเดือนทุกคนให้หมดเลย ห่าวหยุนถามย้ำอีกทีทุกคนเลยเหรอคะเธอรู้ว่าบอสเผยไม่ได้จะจ่ายเงินเดือนให้ทุกคนเท่ากันหมดแต่ตั้งใจจะกำจัดปัญหาเงินเดือนเหลื่อมล้ำให้หมดไปเท่านั้นทว่าเผยฉียนกลับพูดต่อโดยไม่ลังเลใจถูกต้อง ทุกคนเลยตอนนี้น่าจะยังมีเวลาเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปบอกฝ่ายบัญชีให้ทำเบิกเงินเดือนใหม่ด้วยห่าวหยุนพยักหน้ารับด้วยความรู้สึกท่วมท้นสุดๆได้ค่ะเข้าใจแล้วดิฉันจะแจ้งแผนกบัญชีเดี๋ยวนี้เลยค่ะถึงห่าวหยุนเองจะเดาได้ว่าทุกอย่างต้องลงเอยแบบนี้ตั้งแต่ก่อนที่จะนำข้อมูลมารายงานบอสเผยแต่การตัดสินใจอย่างรวดเร็วของเขาก็ทำให้เธอรู้สึกได้ถึงความเป็นห่วงเป็นใยในตัวพนักงานทุกคนจากใจจริงตอนที่ห่าวหยุนกำลังจะออกไปบอสเผยก็หยุดเธอเอาไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนตอนแรกคุณบอกว่าทุกกิจการกำลังพยายามวางรากฐานของตัวเองใหม่เลยตรวจสอบการทำงานภายในจนเจอว่ามีพนักงานประสบปัญหาเงินเดือนเหลื่อมล้ำใช่ไหมว่าแต่ทุกคนจะวางรากฐานกันใหม่ทำไมล่ะจู่ๆเผยชียุนก็รู้สึกได้ว่าคำพูดเกริ่นนำของห่าวหยุนมีอะไรไม่ชอบมาพากลห่าวหยุนยิ้มก่อนจะตอบบอสเผยค่ะที่บอสมอบรางวัลรากฐานสำคัญเมื่อวันศุกร์ที่แล้วก็เพื่อบอกใบ้ให้พวกเราวางรากฐานกันใหม่ไม่ใช่เหรอคะทุก กิจการถึงได้เริ่มตรวจสอบการทำงานภายในทีมตัวเองไงคะแต่นอกจากปัญหาเงินเดือนเหลื่อมล้ำแล้วก็ยังไม่พบปัญหาร้ายแรงอย่างอื่นนะคะพอเผยชียนได้ยินก็กระพริบตาปริบๆด้วยความงงงวยนี่ฉันอีกแล้วเหรอแค่เพราะแจกไอ้รางวัลรากฐานสำคัญก็กลายเป็นฉันบอกใบ้ให้ทุกคนไปวางรากฐานใหม่หรือไม่ได้ตั้งใจโวยเออแต่ดูเหมือนผลที่ได้ก็ไม่ต่างกันละนะพวกเขาไม่พบปัญหาร้ายแรงอะไรนอกจากเรื่องเงินเดือนเหลื่อมล้ำยิ่งกว่านั้นฉันยังได้เสียเงินเพิ่มอีกด้วยจะว่าไปก็ไม่เลวแฮะ เผยฉียนไม่ได้ถามอะไรต่อเขาพยักหน้าแล้วพูดว่าโอเคฝากแจ้งฝ่ายบัญชีด้วยหลังจากห่าวหยุนออกไปเผยฉียนก็เก็บข้าวของแล้วรีบมุ่งหน้าไปที่เฟยหวงสตูดิโอทันทีภาพยนตร์เรื่องวันพรุ่งนี้ที่สดใสลาโรงไปแล้วแล้วบริษัทก็เซ็นสัญญากับเว็บไอลี่เต่าเรียบร้อยแค่นี้เผยฉียนก็พึงพอใจแล้ว เขาต้องรีบจัดการช็อกทุกคนก่อนที่พวกเขาจะสร้างปัญหาใหม่ให้ ระบบยังใจดียอมให้เขาใช้แผนช็อกบำบัดเป็นวงรอบกับกิจการไหนก็ได้หนึ่งกิจการในแต่ละรอบบัญชีแค่นี้ก็นับเป็นบุญแล้วเผยฉียนต้องใช้โอกาสนี้ให้คุ้มค่าที่สุดเมื่อไปถึงเฟยหวงสตูดิโอเผยฉียนก็พบว่ามีพนักงานแค่ สองสาม คนกำลังเล่นอินเทอร์เน็ตและดูซีรีส์อยู่แต่พนักงานส่วนใหญ่ยังทำงานกันไม่หยุดหย่อน เห็นแล้วบอสเผยก็เจ็บใจลึกๆไม่ได้ดูสิ ดูคนปกติที่ไหนเขาทำกันพวกเขาเพิ่งจบโปรเจกต์กันไปและยังไม่มีโปรเจกต์ใหม่แต่ก็บังคับตัวเองให้ทำงานกันแล้ว ดูท่าเฟยหวงสตูดิโอจะประสบปัญหารุนแรงซะแล้ว ทัศนคติในการทำงานหนักแบบผิดๆฝังรากลึกลงทุกทีสงสัยเผยฉียวนต้องใช้แผนช็อกบำบัดเป็นวงรอบจัดการกับพวกเขาซะหน่อย หวงซื่อไปวอกับจูเสี่ยวเช่อนั่งหารือบางอย่างกันอยู่หน้าจอคอมไผ่พอเห็นบอสเผยเข้ามาทั้งคู่ก็ผุดลุกขึ้นยืนทันทีบอสเผยมาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ยเผยฉียวนตัดสินใจเข้าประเด็นทันทีไม่มีอะไรมากผมแค่อยากประกาศระบบการทำงานใหม่ แผนการช็อกบำบัดเป็นวงรออบกำไรมหาศาลเท่ากับการทำงานหนักยิ่งพวกคุณทำเงินได้เยอะก็ยิ่งเหนื่อยล้ามากขึ้นเท่านั้นมองเผินๆแล้วการทำเงินได้เป็นเรื่องดีก็จริงแต่ที่จริงแล้วมีภัยร้ายแฝงมาด้วยมันไม่เพียงส่งผลต่อพลังกายและสุขภาพของพวกคุณแต่ยังกลืนกินแรงบันดาลใจและความสามารถไปด้วย ดังนั้นผมเลยตัดสินใจใช้แผนช็อกบำบัดเป็นวงรอบกับกิจการที่ใช้พลังแรงงานกันอย่างหนักหน่วงสี่เดือนต่อจากนี้ไปพนักงานของเฟยหวงสตูดิโอจะยังได้รับเงินเดือนและสวัสดิการทุกอย่างครบถ้วนแต่ห้ามใครเข้างานเป็นอันขาดระหว่างการบำบัดนี้จงตั้งใจกอบกู้พลังกายสุขภาพแรงบันดาลใจและความสามารถของพวกคุณช็อกบำบัดเป็นวงรอบของเฟยหวงสตูดิโอจะเริ่มต้นเดือนหน้าและกินเวลาสี่เดือนสรุปคือเราจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมทุกคนต่างช็อกไปตามๆกันนี่มันหมายความว่าไงทุกคนในแผนกจะโดนพักงานสี่เดือนแต่ยังได้เงินเดือนงั้นเหรอบริษัทอื่นอาจจะให้ใครบางคนใช้สิทธิ์นี้ได้แต่ถ้าคนคนนั้นไม่อยู่เพื่อนร่วมงานในแผนกก็ต้องสานต่องานของเขาให้เรียบร้อยแต่บอสเผยกลับจะให้ทั้งกิจการพักงานพร้อมกันเนี่ยนะ แถมยังเป็นการพักงานแบบได้เงินเดือนด้วยทำไมบอสเผยถึงได้ขึงขังขนาดนี้แถมยังกัดฟันพูดอย่างหนักแน่นอีกไม่เหมือนกำลังให้รางวัลพวกเขาด้วยการพักงานแต่น้ำเสียงเหมือนจะไล่พวกเขาออกมากกว่าหวงซื่อไปวอถึงกับชะงักไปบอสเผยครับทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับถึงสตูดิโอของเราจะยังไม่มีโปรเจกต์ใหม่แต่ก็ต้องมีคนคอยจัดการภาระงานประจำวันจะให้หยุดพร้อมกันหมดทุกคนคงเป็นไปไม่ได้จะให้แผนช็อกบำบัดเป็นวงรอบทำให้เราจบเหไม่ได้นะครับเผยฉียนครุ่นคิดอยู่ห้าวินาทีงั้นเอาอย่างนี้สลับกันทำงานเป็นไงแต่ขอให้ใช้จำนวนคนน้อยที่สุดในการทำงานนะแบ่งพนักงานออกเป็นทีมแล้วให้แต่ละทีมเข้ามาดูแลทีมละหนึ่งเดือนพนักงานทุกคนจะได้ช็อกบำบัดเป็นวงรอบคนละสี่เดือนแต่ระยะเวลาของการบำบัดจะเพิ่มเป็นห้าเดือนแทนเพราะทุกคนต้องเวียนกันเข้ามาทำงานด้วยพูดง่ายๆคือยืดเวลาออกไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมหวงซื่อไปวอลังเลใจแต่ถึงอย่างนั้นเผยฉียนสีหน้าคร่ำเครียดไม่มีแต่ไปจัดการกับปัญหาของตัวเองให้ได้แล้วเข้าสู่แผนช็อกบำบัดเป็นวงรอบตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไป หวงซื่อไปวอหันไปมองหน้าจูเสี่ยวเช่อต่างฝ่ายต่างมีท่าทีอึกอักแต่ก็พยักหน้ารับพร้อมกันในที่สุดได้ครับบอสเผยพวกเราจะจัดการให้ บอสเผยยิ้มด้วยความพึงพอใจเยี่ยมมากระหว่างช่วงช็อกบำบัดเป็นวงรอบพวกคุณสามารถทำงานได้ตามปกติแต่ห้ามเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่เป็นอันขาดแล้วก็ไม่ต้องห่วงด้วยว่าจะทำเงินให้เถิงตากรุ๊ปได้ยังไงที่ผ่านมาพวกคุณเสียสละตัวเองกันมามากพอแล้ว หวงซื่อเปวอได้ยินดังนั้นก็ซาบซึ้งใจได้ครับบอสเผย แต่มั่นใจได้เลยนะครับต่อให้พวกเราได้พักงานเฟยหวงสตูดิโอก็ยังสร้างมูลค่าให้เถิงตากรุ๊ปได้ครับรอยยิ้มของเผยฉียนหายวับไปฉับพลันว่าไงนะจูเสี่ยวเช่อหลบไปข้างๆเผยให้เห็นหน้าจอคอมไผ่ที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เพ่งกันอยู่บอสเผยครับบริษัทจัดฉายภาพยนตร์จากต่างชาติบังเอิญได้ดูวันพรุ่งนี้ที่สดใสเลยจะเอาหนังของเราไปจัดฉายที่เมืองนอกครับ